สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่ๆนะครับเข้าสู่การอัปเดตของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กันเช่นเดิมนะฮะ ฝากกดติดตามช่อง Subscribe ไว้ได้เลยสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้รับการแจ้งเตือนแล้วก็ได้รับชมก่อนใครครับ วันนี้มีงานหลากหลายเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเลือกซื้อพร้อมๆกันเลยครับ แหวนทับทิมพม่าประดับเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 6.78 กรัม ประดับเม็ดยอดด้วยทับทิมพม่าดิบนะครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชร 16 เม็ดรวม 32 ตัง ขนาดแหวน 58 ราคาขายเพียง 20,900 บาท น่าจัดมากๆเลยสำหรับแหวนวงนี้นะครับ ดีไซน์ใส่ง่าย เป็นดีไซน์แบบเรียบหรูนะครับ แล้วก็ดูดีในทุกๆสถานการณ์เลย ชิ้นงานนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ตัวเรือนทองไม่บุบบี้นะครับ แล้วก็เพชรที่ประดับขาวแล้วก็เล่นไฟดีข้างในก็สะอาดใช้ได้ตำหนิน้อยครับ ส่วนทับทิมพม่าเม็ดยอดด้านบนจะเป็นทับทิมพม่าดิบ เฉดสีแบบนี้เลยนะฮะ จะเป็นสีชมพูแกมแดงเข้ม สวยแล้วก็ดูดีมากๆ ยิ่งอยู่บนตัวเรือนทองแบบเรียบๆแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชิ้นงานเลยที่น่าใช้ งานสวยนะครับ แล้วก็ขนาดหน้าแหวนเนี่ยก็กำลังดีเลย พี่ๆนะครับที่ชอบงานแบบเรียบๆ เน้นการใช้งานแบบง่ายๆนะครับ ใส่สบายๆนิ้ว สามารถที่จะใช้ใส่ทำงานได้แบบเรียบร้อย ดูไม่หวือหวาจนเกินไป วงนี้ต้นแนะนำเลย CF นะครับ แหวนอเมทิสเรือนเพชรงานเก่านะครับ ตัวเรือนเป็นปาหะน้ำหนักรวม 4.85 กรัม ประดับเม็ดยอดด้วยอเมทิสเจียระไนเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ประดับเพชรรวมทั้งวงในอยู่ที่ 33 ตัง แบ่งเป็นเพชรเกสร 8 เม็ดรวม 16 ตัง แล้วก็เพชรกุหลาบอีก 14 เม็ดรวม 17 ตัง ขนาดแหวน 50 ราคาขายเบาหวิว 8,900 บาท กด CF กดสั่งซื้อมาได้เลย งานสวย สวยจัดเลยนะฮะสำหรับแหวนวงนี้มาในราคาเบาๆ แล้วก็ได้งานเก่าด้วย พี่ๆดูที่ตัวเรือนกันก่อน ตัวเรือนนะครับ อยู่ในสภาพที่ดีมีการฉลุลายนะครับ สวยงามแล้วก็ดูวินเทจมากๆ เพชรที่ประดับทั้งเพชรเกสรแล้วก็เพชรกุหลาบ เล่นไฟดีไม่บอดนะครับ ส่วนตัวอเมทิสเฉดสีนี่คือสวยแบบสะกดตานะครับ คือมีออร่า แล้วก็เฉดสีของเขาเนี่ยก็คือเฉดสีสวยเป็นสี ม่วงเข้มแต่ ไม่มืดนะครับ คือมีออร่ามีประกายในเนื้อของพลอย ตัวอัญมณีอเมทิสเนี่ยเป็นอีกหนึ่งอัญมณีนะครับที่ช่วยเสริมเสน่ห์แล้วก็ทำให้ผู้ที่ครอบครองเนี่ยมีจิตใจที่เบิกบานตลอดเวลา CF เลยครับ แหวนพลอยแซฟไฟร์ประดับเพชรข้างนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 4.61 กรัม ประดับเม็ดยอดด้วยแซฟไฟร์ซีลอนนะครับ เม็ดใหญ่เหมือนเพชรเลย แล้วก็ประดับด้านข้างด้วยเพชร 6 เม็ด รวม 26 ตังขนาดของแหวน 56 ราคาขายเพียง 16,900 บาท น่าซื้อนะครับ แล้วก็น่าเป็นเจ้าของมากๆเลย พี่ๆดูที่ตัว เม็ดยอดกันก่อน เม็ดยอดเนี่ยจะเป็นซัฟไฟร์นะครับ พลอยเนื้อแข็งสีเหลืองอ่อนนะครับ แล้วก็เจียระไนแบบเพชร ดูแล้วเหมือนเพชร ขนาดของเขาก็ประมาณเหมือนเพชรประมาณเกือบ2กะรัตเลยนะฮะ ก็คือ หน้าใหญ่แล้วก็เห็นชัด ส่วนเพชรที่ประดับด้านข้างขาวแล้วก็เล่นไฟดี อยู่บนตัวเรือนทอง ตัวก้านเนี่ยก็คือแน่นหนาแข็งแรงนะครับ เหมาะกับการใช้งานใส่ติดนิ้วในชีวิตประจำวัน เพิ่มความคล่องตัวในการทำงานได้เลยสำหรับแหวนแบบนี้นะครับ ดูประกายแล้วก็ดูน้ำของตัวแซฟไฟร์เม็ดยอดแล้วบอกเลยนะครับว่า สีแบบนี้หายากแล้วก็ได้เม็ดใหญ่ส่วนหน้าแหวนนะครับ ก็คือเห็นชัด ใส่กันง่ายๆแบบนี้เลยมาในราคาที่เบา น่าสะสมแล้วก็น่ามีไว้ใช้เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ถ้าพี่ๆชอบงานแบบเรียบโก้งานดูดีแบบเรียบๆ CF เลยครับ ชุดกระดุมทองคำงานเก่านะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ 91% น้ำหนักรวมทั้งชิ้นอยู่ที่ 5.70 กรัม หน้ากว้าง 1.0 คูณ 1.0 เซนติเมตร ราคาขาย 15,500 บาท เป็นกระดุมงานเก่าแท้ๆเลย งานบ้านคนเก่าแก่ หายากนะครับ แล้วก็น่าสะสมเป็นอย่างยิ่ง ตัวชิ้นงานเนี่ยก็คือแบบที่พี่เห็นครับ ก็คือเขาจะทำเป็นเม็ดกระดุมแบนแบบเรียบๆ แล้วก็มาพร้อมเข็มกลัด ตัวเข็มกลัดนี่ก็คือ เก่าเลยมาแบบเดิมๆเลย ยกให้ไปทั้งชุดไปเลยนะครับ ไว้สะสมกัน แล้วก็ขนาดของเขาเนี่ยใช้งานได้จริงด้วยนะครับ หน้ากว้างของตัวกระดุมเนี่ยตกที่ประมาณ 1 เซน ก็ขนาดกำลังสวยนะครับ สามารถที่จะหยิบมาประยุกต์ใช้กับผ้าไทยหรือว่าชุดไทยที่พี่ๆใช้งานอยู่ได้ CF ได้เลยนะครับ ข้อมือเลสโซ่เพชรครึ่งหน้านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 14.99 กรัมนะฮะ แล้วก็ประดับด้วยเพชร 288 เม็ดรวม 1.23 กะรัต ความยาวสร้อย 15.5 เซนติเมตร ราคาขายน่าซื้อมากๆเพียง 45,500 บาท งานดีนะครับ สร้อยแบบนี้เป็นงานเท่ๆ ใส่ใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็เพิ่มความเรียบหรูให้กับพี่ๆได้เลย ชิ้นงานราคาแบบนี้เนี่ยถือว่าหายากปกตินะครับ ที่เห็นกันเนี่ยในลวดลายแบบนี้ก็จะมาแบบหนักทองนะครับ แล้วก็หน้าใหญ่แบบทองเยอะๆ ก็คือจะ เกือบแสนหรือว่าแสนกว่าขึ้นไป ชิ้นนี้ดีอย่างนะครับ ได้หน้าแบบน่ารัก แล้วก็ขนาดเนี่ยเบาลงมาแต่ก็มีคุณภาพ ตัวเรือนอยู่ในสภาพที่ดีไม่บุบบี้นะครับ แล้วก็เพชรที่ประดับขาวแล้วก็เล่นไฟดี เข้ากันมากๆเลยกับตัวเรือนแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเวลาใส่ขึ้นข้อมือแล้วได้หน้ากว้างประมาณไหนเห็นไหมครับ ไม่เล็กจิ๋วนะครับ ก็คือเป็นขนาด เป็นข้อมือแบบมาตรฐาน ใส่แล้วก็เห็นดูดี ซื้อแล้วได้ใช้ใส่ติดข้อมือได้เลยนะครับ สวยได้ทุกวันในราคาสุดคุ้มแบบนี้ น่าซื้อน่าจับจองจริงๆ CF ได้เลยนะครับ แหวนไพลินซีลอนมาคีประดับเพชรข้างนะครับ ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นแพลตินัม PT 900 มีตอกน้ำหนักรวม 4.24 กรัม ประดับเม็ดยอดด้วยนะฮะ ด้วยไพลินซีลอนจิรนัยมาคีเม็ดใหญ่ถึง 1.44 กะรัต ประดับเพชร 30 เม็ดรวม 53 ตังขนาดแหวน 50 ราคาขายน่าซื้อมากๆ น่ารักอีกแล้ว 19,900 บาท ราคาดีจริงๆนะฮะสำหรับแหวนงานจิวเวลรี่ที่ประดับด้วยไพลินซีลอนสีสวยๆแบบนี้ ตัวไพลินนะครับ เฉดสีเขาจะเป็นสีน้ำเงินเข้มกำมะหยี่ มีออร่าแล้วก็ได้เม็ดใหญ่นะครับถึง 1.44 กะรัต ประดับด้วยเพชรขาวแล้วก็เล่นไฟด้านข้างอยู่บนตัวเรือนแบบจิวเวลรี่ที่เพิ่มความเก๋ให้กับตัวเรานะครับในทุกสไตล์การแต่งตัว วงนี้นะครับเน้นที่ความสวยงามของไพลินทำให้ความสวยของเขาเนี่ยสาดส่องออกมาเปล่งประกายออกมาแบบเต็มๆเลย ดูสิครับไพลินเม็ดใหญ่สีน้ำเงินกำมะหยี่แบบนี้คุ้มแสนคุ้มไพลินซีลอนนะครับ เป็นไพลินที่มีราคาแพง แล้วก็วงนี้ได้เม็ดใหญ่มาในตัวเรือนที่ใส่ง่ายๆแบบนี้น่าซื้อจริงๆเลย ใครใส่ก็สวยครับ ยิ่งถ้าพี่ๆเป็นอีกหนึ่งท่านนะครับที่รักงานจิวเวลรี่ CF ได้เลยครับ แหวนบุษราคัมบางกะจะประดับเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 11.20 กรัม ประดับเม็ดยอดด้วยบุษราคัมบางกะจะเม็ดใหญ่ถึง 7.74 กรัต ประดับเพชร 54 เม็ดรวม 2.88 กรัต ขนาดแหวน 52 ราคาขายน่าสะสม 155,000 บาท วงนี้นะครับสวยเด่นแล้วก็ตระการตามากๆเลยด้วยสีสันของบุษราคัม บุษราคัมบางกะจะเม็ดนี้เจียระไนเหลี่ยมนะครับ แล้วก็เฉดสีของเขาจะเป็นเฉดสีส้มประกายเหลือง เห็นไหมฮะ สีสวยแปลกตาแล้วก็เด่นมากๆ ถ้าใส่ขึ้นนิ้วนะครับ รับรองเลยว่า จะเป็นอีกหนึ่งแหวนนะครับ ที่ทำให้พี่ๆเนี่ยดูเฉิดฉายในทุกๆครั้งที่หยิบมาใช้งานตัวเพชรที่ประดับขาวแล้วก็เล่นไฟดี ข้างในก็สะอาดใช้ได้ตำหนิน้อย มาในตัวเรือนแบบพุ่มเห็นชัดนะครับ ประกายน้ำไฟของบุษราคัมเนี่ย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเม็ดนะครับ ที่สีสวยสะดุดตาแล้วก็น่าสะสมเป็นอย่างยิ่ง พี่ๆที่สะสมบุษราคัมเม็ดใหญ่ๆนะครับ วงนี้ต้นว่าเป็นอีกหนึ่งชิ้นงานนะครับที่น่าสะสม งานสวยนะครับ แล้วก็ประกายของเขาเนี่ยดีงามมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าเวลาใส่ขึ้นนิ้วแล้ว หน้ากว้างของเขาเนี่ยจะได้ประมาณไหน อันนี้มองระยะไกลให้เห็นถึงความสมบูรณ์ของตัวเรือนก่อนนะครับ ตัวเรือนไม่บุบบี้ สภาพดีมากๆเลย มองระยะไกลเห็นไหมครับ บุตรเม็ดใหญ่เห็นชัด แล้วก็สีของเขาเนี่ยสวยสะดุดตามากๆประกายน้ำไฟมาเต็มไม่โดนตัดน้ำไม่โดนตัดไฟนะครับ งานดีๆแบบนี้เรียกได้ว่าคุ้มแสนคุ้มกับบุษราคัมเม็ดใหญ่ๆ กดสั่งซื้อได้เลยครับ จี้เพชรฉลุลายงานเก่านะครับ ตัวเรือนปาหะน้ำหนักรวม 11.80 กรัม ประดับด้วยเพชรรวมทั้งชิ้นนะครับ อยู่ที่ 1.44 กะรัตแบ่งเป็นเพชรยอดนะครับจำนวน 6 เม็ดเป็นเพชรเกสรรวม 68 ตัง แล้วก็ประดับด้วยเพชรกุหลาบอีก 72 เม็ดรวม 76 ตัง หน้ากว้างจะอยู่ที่ 3.0 คูณ 4.4 เซนติเมตร ราคาขาย 28,900 บาท งานสวยนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ 2 แบบเป็นจี้กับเข็มกลัดได้ สามารถที่จะพับห่วงนะครับ ห่วงแขวนเนี่ยลงมาแล้วก็ใช้เป็นเข็มกลัด ตัวเพชรที่ประดับคุ้มมากๆเลยกับตัวเพชรเกสรนะครับ ซึ่งเพชรเกสรทั้ง 6 เม็ดเนี่ยได้เม็ดใหญ่ตกเม็ดละ 10 ตังกับ 18 ตังเลยนะฮะ ขาวประกายดีเล่นไฟแล้วก็ข้างในก็ตำหนิน้อย ส่วนเพชรกุหลาบที่ประดับก็ไฟดีไม่บอดเช่นเดียวกัน ดูขนาดสิครับ ขนาดใส่เป็นจี้เนี่ยเห็นชัดแล้วก็ได้จี้เพชรแบบหน้ากว้างๆ เป็นงานเก่าแท้ๆน่าสะสมเป็นอย่างยิ่ง กดสั่งซื้อมาได้เลยนะครับ สามารถที่จะสั่งซื้อนะครับง่ายดายมากๆเลย ถ้าพี่ๆยังไม่ได้ เป็นเพื่อนกันทาง ไลน์ นะครับ สามารถที่จะพิมพ์ Search ID Line นะครับ แล้วก็เพิ่มเพื่อนกันมาก่อนที่ ID Line @boonpitak @boonpitak มีตัว @ sign นำหน้าก่อนนะครับ หลังจากนั้นชอบชิ้นไหนแคปรูปภาพแล้วก็ส่งมาสอบถามรายละเอียดในทางไลน์ได้เลยสำหรับวันนี้ต้นกับนิกขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เมตตาแล้วก็สนับสนุนร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ด้วยดีตลอดมา ในวันพรุ่งนี้มีการอัปเดตเช่นเดิมในช่วงภาคบ่ายแล้วพบกันนะครับ บ๊ายบาย